สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สอนแก้ OBS Studio นะครับตัดเสียงรบกวน พัดลมแอร์ หรือว่าเสียงรบกวนออกให้หมดนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ เรามาดูตรงช่องของเสียงนะครับดูว่าเสียงตรงนี้มันไม่ได้ลดลงเลยนะดูนะครับเนี่ย วิธีการนะครับให้เราเข้าที่ Google Chrome ครับ เข้า Google Chrome นะครับแล้วพิมพ์ไปว่า Replug มาดูกันนะครับ เข้า Google Chrome นะครับแล้วพิมพ์คำว่า Replug ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกอันแรกเลยนะครับ โอเคครับ Replug มาดูนะครับ ก็มาดูนะครับว่า Windows ของเราใช้ Windows อะไรนะครับแต่ส่วนมากแล้วเรา Windows ของเราจะใช้ที่ 64 บิต แต่ก็ลองไปดูที่ Windows ของเราก่อนนะครับ แต่ตัวของผมใช้ 64 บิตครับ ก็กดโหลดตามนั้นเลยได้นะครับ โหลดเข้าไปเลย กดคลิกดาวน์โหลดไปได้เลยครับ รอสักครู่นะครับถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปดูต่อได้เลยกดเปิดโฟลเดอร์ด้านล่างขึ้นมาได้เลยนะครับโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลยนะครับที่เราดาวน์โหลดไว้นะเลือกขึ้นมาดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยครับกด install ได้เลยครับก็กด I agree ครับ next แล้วก็ install ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้น complete นะครับ ก็คือ install เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดปิดไปครับแล้วก็กลับมาที่ตัวของ OBD นะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัวของ OBS นะครับ ให้เราลองเงียบนะครับมันก็จะเห็นตัวคลื่นก็ยังมีเสียงแทรกอยู่นะครับก็ วิธีการแก้นะครับให้เรากดที่ Filter ครับเลือกตรงที่ Filter ครับ ดูเครื่องหมายบวกตรงด้านซ้ายนี่นะครับแล้วก็เลือกตรงที่ VST.2x Plugin แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็เลือกตรง นี้นะครับเลือกตรงช่องนี้นะครับแต่ก่อนที่ จะมีตรงนี้ครับเราต้องติดตั้ง ตัวเมื่อสักครู่นี้ก่อน เลือกครับ แล้วก็ Open Plugin Interface ขึ้นมาได้เลยครับ คลิกครับ ตอนนี้ก็จะเห็นคลื่นเสียงนะครับเป็นคลื่นเสียงสูงต่ำ ตอนนี้ก็เป็นคลื่นเสียงที่เราพูดแล้วก็คลื่นเสียงที่รบกวนครับ โอเควิธีการครับให้เรามาเลือกตรงที่ โหมดครับ แล้วก็เลือกตรงที่ Subtract โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูอีกรอบนะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้อีกรอบหนึ่งตอนที่ เราจะลดเสียงรบกวนนะครับเราก็เงียบเสียงให้สนิทก่อนเพื่อให้โชว์เสียงรบกวนขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ติ๊ก เพื่อที่จะลดเสียงรบกวนออก หลังจากที่คลื่นเสียงสงบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้เรา ติ๊กถูกออก โอเคมาดูนะครับ ตอนเนี้ย เส้นเสียงสีแดงๆเนี่ย มันตัดเสียงรบกวนของเราออกหมดแล้ว แค่นี้แหละครับง่ายๆ OBS Studio ตัดเสียงรบกวนพัดลมแอร์หรือว่าเสียงรบกวนต่างๆ รถยนต์อะไรได้หมดนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ